สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสิรินันท์นิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ คุณครูมีกระดานเกมเห็นไหมคะ แล้วคุณครูก็มีอุปกรณ์นะคะ ก็คือลูกศรนะคะ ลูกศรขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาในการทำกิจกรรมเกมนะคะ จุดมุ่งหมายของคุณครูก็คือว่าจะไปกินไอศกรีมใช่ไหมคะ จะพาเด็กๆไปกินไอศกรีม ในการเดินทางแต่ละเส้นทางก็จะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ กิจกรรมเกมนี้ก็จะฝึกให้เด็กรู้จักแก้ปัญหาในแต่ละขั้นตอนนะคะ คิดและวิเคราะห์นะคะเริ่มนะคะ เริ่มจากการเดินทางแล้วไปเลยค่ะเด็กๆ ครูใช้ลูกศรนะคะ ไปแล้ว ใช้ลูกศรข้างบนได้ไหมเลี้ยวขึ้นข้างบนได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะ เรามาเจอเค้กแวะกินเค้กก่อนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะจุดมุ่งหมายเพื่อเราจะไปกินไอศครีมเราก็วางลูกศรขึ้นไปด้านบน แล้วก็เลี้ยวมาด้านขวาได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลี้ยวมาด้านซ้ายมือ มาเลยเจอไอศครีมแล้วเย้ได้กินไอศครีมแล้วนะคะใบงานของเด็กๆนะคะ ก็จะคล้ายๆของคุณครูนะคะ จะฝึกให้เด็กรู้จักสังเกตและวิเคราะห์นะคะ แก้ปัญหาล่วงหน้าทำได้ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปส่งคลิปมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย